หาอยากหากินตามวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายไทยอีสานครับ เอฟ ซี ที่เขาชมรายการมื้อนี้นักล่าทีมขาลำน้ำเสียวใหญ่ครับมาพบพ้อพี่น้องทางอำเภอเกษตรวิสัยครับแดนปทุมรัฐของจังหวัดร้อยเอ็ดครับได้ยินข่าวว่าน้ำน้ำเริ่มลดแล้วครับเข้าหน้าปีแห้งแล้งแล้วก็มาหาปูหาปลาครับได้ยินข่าวว่ามีปลาตองกายเยอะแยะมาติดตามครับพี่น้องครับ
โอ้ หลายตัวนี่ครับเดี๋ยวโอ้ยผู้น่ะผู้นี่นี่ครับผู้ผู้นำทีมงานของเขา เออ เมืองแน่เนี่ยเฮ้ยลำน้ำเสียวใหญ่เขาสร้างมามีป่างามคักบาทนี่เดี๋ยว
บาทเดียวเด้อ
บาทเดียวบาทเดียวครับเนี่ยโอ้ป่าใหญ่นี่กำลังหอดหน้าที่โค้งสุดท้ายนะครับนี่กำลังล่านะครับผม เดี๋ยวซุ่มไปทางคนก็สมศักดิ์มาของไงก็เนียดแล้วครับเนี่ยโอ้ยพุ่นอ่ะของไงบอนมานะ พลิกแหขาดแหไปหลายเทียแล้วสองเทียสามเทีย ว่าท่านได้ปลาตัวนี้นี่มึนคักเติบอยู่ เออได้ขึ้นไปแน่ก็
ของว่างกับเบาคนมาแล้ว
เออเจ้าของวังกระเบาเพิ่นมาแล้วเด้อเพิ่นว่าไว้ตัว ตัวนี้เพิ่นว่าสิเป็นผู้จับเองว่าซั่นฮะมาติดตามพี่น้อง เอา เนี่ยน้ำก็น้ำมันก็เลิกเกินขนาดไหมครับ น้ำก็ โอ้น้ำมันสิได้ หาเมตรหกเมตรได้เยอะบ่ นี่ ซ้ำซุ่มมันเหียลึกน้ำลึกไปนะ ถึกสองเทียสามเทียว่าท่านได้ผู้รุ่นก็ ห้าวก็ห้าวรุ่นไป แต่ว่าผู้จังหนึ่งก็ไปกำใจกระทั่งหาดไส้เลย <laughs> ป่าบ่ลาแต่ว่าคนลาแล้วท่านว่า
เตรียมเตรียมซ้อนเตรียมซ้อน
เออเตรียมสะซ่อนมาเลยผู้ห้าวก็ห้าวไป
เตรียมซ้อนตก
อ้าวเดี๋ยวหน้าที่ใดใดก็ดี เอามาให้พี่น้องชมกันนะครับเนาะ อ่ะ ติดตาม เออเออสิโชว์กูกาสูงกากูกาเสียงปิโตเลียมว่าสิโชว์จักบาทว่าซั่น <laughs>
บาทใดบาทบ่นะครับนี่นี่ก็ได้ขึ้นมาแล้วครับของใหญ่ครับ สองตัวครับนี่ตัวละสองกิโลกว่าครับตองกายครับทีมขานักล่าลำน้ำเสียวใหญ่ จัดอีกแล้วครับพี่น้องครับ อยู่ข้างล่างอีกสองสามตัวคนใดครับแต่ว่าขาดแหหมุนแหออกไปแล้วก็หลายตัวครับข้างล่างนี้มันเป็นกระติกใหญ่นะครับพี่น้องเลย ปลาก็ได้ซึ่งหัวแข็งปลาขาวสอยครับอีเก่งสร้างเหยียบ ปลากำลังฤดูว่างไข่เลยครับในกลางเดือนมิถุนายนปลายเดือนก็มาแล้วครับ กรกฎาไก่สิเข้ามาแล้วน้ำเสียวเริ่มแห้งขอดครับทีมลานักขาล่ำน้ำเสียวใหญ่วันเขาวันน้ำเรียบร้อยเขาเกิดแล้ว ก็เลยนำทีมงานมานะครับมา หลากหลายหนาหลายตาครับ มาเอาป่ามาดองแข็งบาง เอ่อมานี่ได้ครับพี่น้อง เอ่อ สมควรสมควรก็จะพากันขึ้นมาดังไฟ จี้ปลากินเข่านะอัดแช้งไว้ครับอยากได้กินกินปลาปิ้งปลาไข่นะครับหาอยากหากินตามวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับ
กินไปย่างดีเนาะ
โอ้บรรยากาศภาพมุมสูง ให้พี่น้องเบิ่งครับนักล่าทีมขาลำน้ำเสียวใหญ่ มื้อนี้ฟอร์มใหญ่เติบมื้อนี้ มาครับนี่พักเครื่องกินข้าว นี่หัวก็ออกงานใหม่ว่าดเลี้ยวแรงก็บ่ทันได้ฟิตดอก
เนี่ยล่ามหลาย
ว่าเบิ่ง
ผักเหย้าผักเหย้า
ผักยาวมาโดนแล้วนี่นี่ดังทางนั้นดังทางนี้ครับนี่โดนนี่ก็มักแหไว้เด้โดนนี้บ่อนอยู่ในนี่ สามสี่ ตัวครับบักใหญ่ อ่า
มือเราเต็มสายเลยเด้
มึงถ้า ติดตามมั้งครับปลาขาวน้อยก็ได้มาแล้วครับแล้วนี่ก็ได้ขึ้นมาเนี่ยละ
เมื่อวันนี้ต้องถึงไงเขาแล้วเดือนถึง
มึง ปลาเนี่ย สีงามๆเลยดิโอ้เป็นบรรยากาศเด้อ กินข้าวทางลำหนุ่มเสียวใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย เออมากินข้าวลงแล้วยังค่อยสิลงไปพุ่นละพุ่นบ่อนหลายอยู่ ยังหลายตัวอยู่ว่าน่ะว่าแต่หลายขึ้นมาแล้วว่าแต่ขอดบ่อยู่แตกปุไฟก็มีว่าซั่นน่ะ เออ อ่าติดตามกันพี่น้อง กินข้าวก่อน
ตอนหัวหมอนเห็นบ่น เห็นบ่ตะเกียน
เอาบรรยากาศปิ้งปลา
ครับนั่นคือเขาเด้อ
กินข้าวท้องนี่โอ้ยจะไว้อย่างเนี้ยทั้งบักกล้วยทั้งบักมี่ของหวาน
มา อืม
ปิ้งปลา
เปิดมาเป็นเที่ยเลย
ปลาไข่บางเนี่ยพ่อใหญ่
ครับผมมือจริง
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย แก้วพริกดิบครับนี่
ครับผม มันสู่สีปลาแดกว่าอะไรหือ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 
เอ อปลาแดกปลาลา เออ
ปิ่งไม่ยังเนาะ
เนี่ย มีแต่เสี้ยนใหญ่ๆเลยมื้อนี้
ปลาแดกก็เสียบ ปลาแดกไม่หัวไหม
นี่เสี้ยนทางคุมน้อยเพราะละครั้งสิเสี้ยนทางอันคุมไปอะก้อนบังไฟ
ครับผม อืม
เออ
ว่าไง
ขายไงมื้อนี้ครับมื้อนี้มาทางพี่ละหุ่นบรรยากาศเลี้ยมน้ำเสียว
ครับผม
เอ้ยเพิ่นว่อนปุ้ยใบใบเด้มากิน
เสียวเท่าไดเสียวเท่าได
กินข้าวกันเด้อครับเด้อพี่เด้อเกษตรวิสัย
อืม
เพิ่นน่ะปทุมรัฐแดนกันไปละน้ำขอนทางนี่หน้าปี
ครับผม มันแรงเท่าไหร่เนาะ
อืม เอา มามาพี่น้องมันนั้นค่อยลงไปรุ่นเลยว่าจะได้ปลาใหญ่บ่
อืม
บานคือเก่าแล้วครับสวัสดีครับจัดสองไร่ครับนักขาทีมลาน้ำนับเสียวใหญ่นี่ทางเป็นคุมดอยคุมพ้นละข้างทางกูกาสิงครับจัดแล้วครับสองตัว ทางคุมข้อนไฟของกูกาสิงครับ พ่อใหญ่อ่วงก็จัดสามตัวครับหัวหน้าลุงโหลดอีกตัวหนึ่งตายห่าครับหมานคือเก่าครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินหลับปูหลับปลาน้ำกันเด้อครับเด้อ ได้มาแล้วก็มา นี่ครับเทลงกระมังนี่ครับรายได้ใดของนักล่าทีมขาลำนำเสียวใหญ่ครับแต่ละคนใดจังสี่แหละครับปลา หัวแข็งกะพวกละสามสี่โลปลาใหญ่แจมสองตัว โอ้เฮ็ดจังไดกินละบัดนี้พี่น้องลาบบ่ครับเออ มาเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งปลาขาวครับมันเป็นปลาขาวสอยครับปลาขาวแม่ไข่ครับเหลี่ยมมงมงเลยทองเนี่ยโอ้ยเป็นตาแซ่บแต่นี่อยู่ครับ ขี้ไข่กินปลาทูโดนแล้วกินหมูว่าโดนแล้วอ่ะสิมาอ่ะ ลาบก้อยมาหวดเทียนแล้วก็คั่วเจ็ดครับชำระครับอ่ะลาบจักหน่อยว่าซั่นก้อย มาเด้อเหล้าขาวจักหน่อยว่าซั่น <laughs> มาเด้อครับหาอยากหากินตามวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเนาะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่รับชม ช่องนี้ครับนักขาทีมลาลำน้ำเสียวใหญ่ครับ โอกาสหน้าจะได้ นำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับช่วงนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ